หลับตา เบาๆ ผ่อนคลายสบายๆขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ให้ผ่อนคลาย ทำใจให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจจะอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆ สบาย แล้วก็ผ่อนคลายนะจ๊ะ ให้ใจนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ แตะเบาๆ ไปที่กลางกาย กลางดวงกลางองค์พระ ต้องเบาๆนะจ๊ะ ให้นิ่งๆ นุ่มๆ ใจใสๆ เย็นๆ อย่าไปเน้นภาพ อย่าไปเค้นภาพ ให้นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ ทำความพึงพอใจ ในสิ่งที่ เราได้เห็นอย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะ แม้ไม่ได้ดังใจเราก็ตามเนี่ย อย่าไปฮึดฮัด อย่าไปรำคาญใจ ให้นิ่งเฉยๆ แล้วเดี๋ยวภาพ ก็จะ ค่อยๆชัดขึ้นมาเอง คือจะชัดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จะชัดเพิ่มขึ้น อย่างง่ายๆสบายๆ แต่ถ้ากลับเป็นเน้นไปเค้นภาพ จะทำให้ มันตึงมันเกร็งทั้งกายและใจนะ ซึ่งไม่เกิดประโยชน์อันใดเลยนะ จะทำให้ เราเบื่อ หน่ายต่อการทำสมาธิ เพราะนั้นให้ ฝึกให้ใจ หยุดอย่างง่ายๆเย็นๆให้ใจใสๆ เพราะสิ่ง เหล่านี้เนี่ย มีอยู่แล้วในตัวของเรา ไม่ใช่ว่าเราไปปรุงแต่งให้มี มีอยู่แล้ว แต่เราไม่รู้ว่ามี แต่สิ่งที่มีเนี่ยเป็นของละเอียด เป็นของบริสุทธิ์ เราก็ จะต้องทำใจให้ละเอียด ให้บริสุทธิ์ เท่ากับสิ่งที่มีอยู่ ด้วยวิธีการ ทำใจหยุดนิ่งนุ่ม เบาสบาย ใจเย็นเย็น ใจก็ค่อยๆละเอียด เพิ่มขึ้น ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ ละเอียด เท่ากับสิ่งที่มีอยู่ภายใน ต้องจับหลักให้ได้ ถ้าจับหลักได้อย่างนี้ การเจริญสมาธิภาวนามันก็ง่าย สามารถทำได้ทุกๆคนเลย ยกเว้นคนที่วิกลจริต ซึ่งสูญเสียระบบประสาทการรับรู้ไปโดยวิบากกรรม ต้องง่ายง่าย ต้องสบายสบายเท่านั้น จึงจะเข้าถึงได้ สิ่งเหล่านี้เนี่ย โลกภายในนี้ มันตรงกันข้ามกับโลกภายนอก ที่ต้องต่อสู้ดิ้นรน มีปัญหามีแรงกดดัน ต้องบีบต้องเค้นต้องอะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ถ้า อริยทรัพย์ภายในเนี่ย มันตรงกันข้ามกันนะ เราก็ต้องจับหลักวิชาตรงนี้ให้ได้ และเดี๋ยวเราจะทำกันได้ทุกคนเลย โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ได้ทุกเพศทุกวัย ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ แต่ต้องง่ายๆสบายๆใจเย็นๆในตำแหน่งแห่งการบรรลุธรรม ตำแหน่งที่สิงสถิต ของธรรมเหล่านั้น คือศูนย์กลางกายฐานที่7เป็นตำแหน่งเดียวเท่านั้นแหละ ถ้าถึงธรรมตรงนี้ได้ เรื่องความเดือดเนื้อร้อนใจปัญหาอะไรต่างๆก็ยุติ ยุติได้เมื่อถึงธรรม ถ้าไม่ถึงธรรมก็ไม่ยุติ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาใจเนี่ยมาแตะ เบาๆ สบายๆ ถ้าเรากำหนดภาพ บริกรรมนิมิตแล้ว มันอดที่จะเค้นภาพไม่ได้ ทั้งๆที่เราพยายาม จะไม่เค้นภาพ ทำให้ไม่สบายกายไม่สบายใจ คือถ้านึกเป็นภาพแล้วก็เป็นตึงเป็นมึน เราก็ไม่ต้องไปสนใจกับภาพ สนใจแค่ นำใจมาหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7อย่างเดียว และไม่ต้องกังวลเกินไปว่า มันจะตรงเป๊ะไหม ที่ว่า เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ แม้ ไม่ตรง ก็ไม่เป็นไร จำง่ายๆเพราะอยู่บริเวณ ในกลางท้อง อย่างนี้ไปก่อนก็ได้ หลังจากนั้น เราก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง นิ่งอย่างเดียว จะภาวนาบทสัมมา อรหังควบคู่ไปด้วยก็ได้ หรือไม่อยากจะภาวนา อยากนิ่งเฉยๆในกลางท้อง ก็ได้ เมื่อ ใจระวังได้นิ่งถูกส่วน เดี๋ยวก็จะกลับเข้าไปอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7เอง แล้วเราก็จะได้เห็นฐานที่7ได้ชัดเจน ว่ามันอยู่เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ ในกลางท้อง เมื่อใจไปรวมลงอยู่ที่ตรงนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะหลุดจากกายหยาบ จากความรู้สึกทุกอย่าง จากความรู้สึกว่ามีตัวตนมีร่างกาย มันก็จะหายไป จากที่แคบๆมันก็จะไปถูที่กว้าง เหมือนกลางอวกาศ เราก็คงจะต้องปรับสภาพใจให้อยู่อย่างนั้นแหละ นิ่งๆอย่างเดียว ในที่โล่งๆว่างๆกว้างๆด้วยใจที่ใส เยือกเย็นต่อไป แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตาม พอถึงสภาวะนั้นแล้วเนี่ย ความสบายกายสบายใจจะเพิ่ม มากขึ้นกว่าปกติ จนเรารู้สึกว่ามีความสุข เปลี่ยนจากความสบายมาเป็นความสุข ที่มากขึ้นไปเรื่อยๆและแตกต่างจากที่เราเคยเจอ เป็นสิ่งที่เราพึงพอใจ ที่จะอยู่ในสภาวะอย่างนี้ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เห็นอะไรก็ตาม ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้แล้วก็นิ่งต่อไป หยุดอย่างเดียว หยุดนิ่งอย่างเดียวเราเป็นตัวสำเร็จ ก็จะเกิดการเดินทางเข้าไปสู่ภายใน ลึก แต่กว้าง ในแนวดิ่ง แล้วก็ขยายไปรอบตัวทุกทิศทุกทาง เป็นประสบการณ์ภายในที่ เราไม่เคยเจอมาก่อนเลย และนำความสุขความพึงพอใจมาให้กับเรา เพราะความเหงาไม่มีในนี้แหละ ความหงุดหงิดงุนง่านฟุ้งซ่านรำคาญใจก็ไม่มีในนี้ มีแต่ความสุขสบาย เพิ่มขึ้น ยิ่ง เราสบายใจ สุขใจเพิ่มขึ้น ก็จะสว่างเพิ่มขึ้น ยิ่งใจหยุดใจนิ่ง ก็ยิ่งสว่าง ตั้งแต่สว่างเหมือนฟ้าสางๆ ตอนตีห้าในฤดูร้อนนะ ก็จะสว่างไปเรื่อยๆ เป็นแสงสว่างที่มาพร้อมกับความสุข ความบริสุทธิ์ที่เพิ่มขึ้น เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆ จนเรามีความรู้สึกว่า เราอยู่กับตัวเองที่ไหนก็ได้ในโลก แม้อยู่ตามลำพังก็ตาม แต่ก่อนเราอยู่ตามลำพังนี่เราอาจจะเหงาบ้าง แต่เมื่อได้มาถึงจุดนี้เนี่ย ความรู้สึกกลับตาลปัตรตรงข้าม เราอยากอยู่ตามลำพัง อยู่กับตัวเองในตำแหน่งนี้เนี่ย ที่เขาเรียกว่าปลีกวิเวก มันก็จะสงัดกาย สงัดใจ มันจะสงบสงัด มีสุข ใจก็บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น ใสๆ จนนำไปสู่การเห็น ภาพภายในดังกล่าว ที่มีอยู่แล้วในตัวของเรานั่นแหละ ทั้งหมด เกิดขึ้นด้วยการวางใจ ให้หยุดนิ่งอย่างถูกส่วน หยุดนิ่งอย่างถูกต้องก่อน แล้วจึงจะถูกส่วนตามมาในภายหลัง ใจก็จะนิ่งนุ่มเบาสบาย มองภาพภายในด้วยความเบิกบาน มีความปลื้ม มีความปิติ ปีติสุขเอกคตานะ อุเบกขาก็ตามมานะ คือมีปีติ มันปลื้มว่าคนอย่างเราทำได้ เห็นได้ สุข กายสบายใจ อยากแช่อิ่มใจอยู่อย่างนี้นานๆ ความเป็นหนึ่งของใจก็ นิ่งเพิ่มขึ้น จน ได้ประสบการณ์ใหม่คือนิ่งกว่านิ่ง นิ่งกว่านิ่งเดิมที่ผ่านมา คือนิ่งในนิ่งนั่นเอง กระทั่งถึงจุดที่นิ่งแน่น ไม่มีช่องว่าง ในความคิดอื่นที่เราไม่ต้องการ ให้ภาพอื่นที่เราไม่ต้องการเกิดขึ้นได้ ด้วยตัวของตัวเอง มันจะเป็นอัตโนมัติ ใจเกิดความพึงพอใจอยากอยู่อย่างนี้เนี่ย เฉยเฉย เฉยกับสุขก็จะตามมา สุขแบบนิ่งๆ เป็นกลางกลาง ไม่ผูกพัน ต่อสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายนะ จะเป็นสุขอยู่ภายใน ที่เพิ่มพูนขึ้นไป ตามวันเวลาที่ให้ ชั่วโมงหยุดชั่วโมงนิ่ง ชั่วโมงกลางภายในได้ มากขึ้น เราจะรู้สึกเสียดายกาลเวลาที่ผ่านมา ควบคู่กับ ความปลื้มปิติและภาคภูมิใจที่ถึงวันนี้เนี่ย เมื่อใจเราหยุดนิ่ง นุ่ม นิ่งแน่น นิ่งแน่นถึงระดับนุ่มนวล คือใจที่แข็งกระด้าง ก็อ่อนละมุนละไม นุ่มนวล ละเอียด ถูกปรับจากของแข็ง คล้ายๆกับของแข็ง มาเป็นของเหลว มาเป็น อากาศอย่างนี้ พร้อมที่จะแทรกไปได้ หรือผ่านไปได้ในทุกคนทุกแห่ง ใจที่ นิ่งแน่น นุ่มนวล ก็ควรแก่การงาน ที่จะศึกษา เรียนรู้วิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงค้นพบด้วยตัวพระองค์เอง แล้วก็สามารถจะค่อยๆศึกษา ค่อยๆเรียนรู้ได้ ทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับตัวของเรา อยากจะเป็นอย่างไร เราก็สามารถทำเป็นอย่างนั้นได้ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นบุคคลอันประเสริฐอันเลิศ หรือพูดภาษาบ้านๆว่า เป็นฮีโร่ในดวงใจของเรา เมื่อ ท่านบรรลุธรรมแล้ว ท่านนำมาถ่ายทอดสั่งสอน เราก็สามารถที่จะทำตาม แล้วก็เป็นอย่างท่านได้ มาปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ท่าน ซึ่งทั้งหมดนี้ ไม่หนีหรือบรรวมประชุมอยู่ที่คำว่า หยุดเป็นตัวสำเร็จนั่นเอง หยุดได้ก็ต้องทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็นิ่งอย่างเดียว สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน โรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ